Walking on air, walking on air, feeling high over the surface, walking.
เอา มึงเอาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ อะไรของมึงเนี่ยเทเวอร์ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ GTA V GTA 5 วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นบักยอดชายนายเทรเวอร์ไม่ใช่นะครับเทรเวอร์เฉยๆผมขี้เกียจทำซับยอดชาย <laughs> โอเค ปิดเพลงก่อนนะครับ เหมือนเดิม แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยบักเทเวอร์ของเรามันจะทำอะไรบ้าง ไหนดูซิมีอะไรให้ทำหัวกะโหลก อะไรคือหัวกะโหลก ครับ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นครับโอเคไปกันเลย เคถึงแล้วนะครับ มันคืออะไรหัวกะโหลก ไม่จอดรถกลางถนนเช่นเคยนะครับ ภาษาอะไรวะเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง อะไรนะ มาจากบาโต้เหรอ ไม่ใช่เรื่องของมึง ด่ากันแล้วนะครับ fuck you อีกแล้ว อ้าวหยิบปืนมาแล้วนะครับ
No, I'm not a motherfucker.
โอเคนะครับ รู้สึกว่านั่นไงแรมเพจนะครับ ไหนมึงอยู่ไหน มันก็มีคนมาให้เรายิงเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร ไหนวะไหน โอ้บนหลังคาเยี่ยม เยี่ยมเรียบร้อย โอ้โห แม่งมาเรื่อยๆเลยเยอะชิบหาย โอ้โห มีซาวด้วย โอ้ถ้า head โอ้โห ถ้า headshot แล้วมันจะมีซาวขึ้นมาด้วยนะครับ headshot ปิชไม่โดน เวรกรรม headshot ปิช แม่งเยอะชิบหายเลย มันมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ยก็เสียงอะไรปิดปิดปิดนับถอยหลังทำไม ไหน come on man อยู่ไหนอีก อ้าว <laughs> แม่งแพ้ได้ไงวะเนี่ย มึงอยู่ไหน รู้สึกว่าต้องฆ่าให้เยอะๆนะครับ มันถึงจะผ่าน อยู่ไหนอีกวะ โอเค เยี่ยม แจ่มแมวนะครับ แหม่เทเวอร์วันวันหนึ่งของมึงนี่ฆ่าคนอย่างเดียวเลยใช่ไหม โอเคครับ ก็เดี๋ยว save ดูสารรูปสารภาพนะครับ กลางถนนที่เรา <laughs> ที่เราได้ทำเละเทะไว้นะครับ แม่ใครๆก็รู้นะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไงนะครับ ผมว่าเกมนี้มันก็อย่างที่เห็นนี่แหละ เกมมุ้งมิ้งนะครับ
Surprise, motherfucker.
ไปดูเลยนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่
เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้
เอาไปเผาทิ้งเลยนะ
โอเคครับ มา แล้วก็ไปภารกิจต่อไปกันดีกว่า หัวกะโหลกไม่ทำแม่งแล้วนะครับ แค่ยิงคนเฉยๆมาไอ้ตรงนี้ดีกว่า โอเค set waypoint เอาไม่ออก โอเค แล้วก็ต้องขับรถอีกแล้วนะครับ เกมนี้ก็เกมขับรถดีๆนี่แหละ เฮ้ย โอ้โห รู้สึกผมจะขับรถเก่งขึ้นนะครับ โอเค ไหนตรงไหนใน map <laughs> ดูใน map แล้วผมจะขี่รถขึ้นไปเลยนะครับ โอเค ไม่ตก ไม่ตก โอเค ถอย
Legalize smoke?
อะไรเนี่ย ภารกิจ อะไร
Fucking kidding me? I made a shitload of money selling that, all right?
ให้มา ดูด วีดอีกแล้ว
The last thing I can handle is legalization.
<laughs>
Now fuck off! Take a drag.
เอาลองนิดนึง
No, I don't smoke it.
ไม่กู ไม่ดูบุหรี่ไม่ดูบุหรี่
Interferes with the sleep. It's really good weed.
แต่นี่มันกัญชาดีมากเลยนะ
All right, give it here.
โอเค เอามา โอ้ โอ้มีตัวตลกอยู่ตรงนู้น <laughs> แม่งมีตัวตลกจริงๆด้วยนะครับ โอเค
My building's asbestos!
<laughs> เทเวอร์ชีวิตมึงไม่มีอะไรเลยนอกจากการยิงชาวบ้านชาวช่องใช่ไหมเนี่ย คราวนี้แม่งหลอน ปุ้นก็มายิงตัวตลกนะครับเวรกรรม
Turn into a lightweight.
โอ้โห
How many
แม่งมาเป็นรถเลย โอ้โห
This is a joke with no punchline.
ตายตายตายให้หมดตัวตลกมึง ไหนแอบอยู่ตรงไหนอีก แม่งหลอนได้ใจ <laughs> กูเกลียดตัวตลก
Hey, clown! What is this?
เอ้ยอ้าว <laughs> แม่งตายตอนเมาปูน เวรกรรม ไหนมึงมา Come on man
Come on! What is this? 2 for 1 now?
แม่งปืนอะไรวะเนี่ย ลูกซองใส่ดรัมแม็ก แม่งออกมาเรื่อยๆนะผม ไหนมีซ่อนอยู่ตรงไหนอีก โอ้ดูมันเต้น มึงเต้นอะไรของมึง <laughs> เสร็จโจทย์เรียบร้อย เหลืออีกไหม ยังเหลืออีก ไอ้เสื้อแดงเรียบร้อย
Who's laughing now?
เอาสิ ตอนนี้ใครหัวเราะ
Spoke too soon. Head spin. Not
อืม
And I suppose that's why they want to keep it suppressed.
suppose <laughs> เทเวอร์แม่ง เมาปูน
It's been really interesting talking to you.
The fuck was that, huh?
ตะกี้มันอะไรวะเนี่ย
Horrible!
แม่งเลวร้าย มาก
Think about what I said.
ไม่คิดแล้ว โอ้เทเวอร์เอา ผ่าน mission เทเวอร์แม่งเมาปุ้น <laughs> โอเค แม่งดูหน้ามัน <laughs> โอเคครับเราอ้าวเดี๋ยวผมจอดรถไว้ข้างบนนี่หว่า แม่งมันลงไปอยู่ข้างล่างได้ยังไง เฮ้ยอ้า <laughs> โอเคนะครับก็ไปภารกิจต่อไปกันดีกว่า ตัวที่ โอเคครับมาดูว่า skill การขับรถของผมนั้นจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
That is beyond enough.
โอ้ เวรกรรม โอ้ยถึงสักที <laughs> โอเคไปรับภารกิจกัน
Trevor is
เทรเวอร์เขา คือ
Trevor is a what?
Trevor is a good guy.
เทเวอร์เป็นไรวะ เท เวอร์เป็นคน
He's got family and got kid, ain't he, Floyd?
ดี
That's it, right? Yes, Trevor.
เอา
<laughs> But the thing is, I ain't been with that many women. I don't find it easy, and
พูดถึงแฟนมันนะครับ
Deborah, I mean, we're getting married, so.
Oh, that's beautiful.
คือ เรากำลังจะ
But I'm scared that she's gonna leave me.
แต่งงานกัน แต่ตอนนี้ผมกลัวว่าเธอจะทิ้งไปนะ
I mean, this is her place, and the fornicating?
ครับเพราะว่า
Where's Mr. Raspberry Jam?
Whoa! Whoa!
เทเวอร์มาอาศัยอยู่ที่ นี่
Now, Mr. Raspberry Jam,
จะเกี่ยวอะไรกับมิสเตอร์แรบเบอรี่แจ มวะเนี่ย
he died a noble death, bringing great joy to a lonely man.
นะครับ
I ain't got a very big penis.
อ้าวบางนี่บอก
Some girls laugh
กูมีหำที่ใหญ่มาก
when they look at it.
แล้วก็มีผู้หญิงหัวเราะเยาะด้วย ไหนดูสิขอดูหน่อยสิ
That's okay.
Show me, boy!
I don't want.
กูไม่อยากโชว์ ไม่ได้เรื่องเลยนี่มึงดูกูดิ
Mine ain't nothing special, but this boy gets the job done.
นี่ อาจจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
Now,
แต่ไอ้ลูกชาย ของฉันเนี่ย
Wade here says that you work at the docks.
มันทำให้งานเสร็จเรียบร้อยได้
Look at me!
มองหน้ากู ดิ
Can you just
มึงทำงานอยู่ที่ ท่าเรือใช่ไหม
put your Johnson away, sir?
<sighs> Jesus.
โอเค ใส่ เกงก่อนก็ได้
Yes, I work at the docks.
And?
ทำงานที่ท่าเรือ
Anything
แล้ว
interesting there for a man like me?
มีอะไร น่าสนใจ สำหรับผู้ชายแบบกูไหม
Well, I mean, I don't rightly know.
คิดว่าไม่
Oh, I'm that kind of person.
มั นเป็น personal แม่งกูจะ แปลเป็นไทยไง <laughs> นั่นแหละกูเป็นคน
I am that kind of person. Now,
personal นั่นแหละนะครับ
you, Wade, and that little
ช่างหัวมัน โอเค
tormentor down there to put these on.
เวทแล้วก็มึงไอ้หำเล็กๆของมึงใส่นี่ไว้
We
เรา
going for a ride. Gentlemen,
จะออกไปข้างนอกกัน
the gateway to America awaits. Ron, we got an inside man at the port of LS. I'm going to send you some information.
โอเคนะครับ รู้สึกว่าเราจะไป
I need you on point to help plan things.
ขโมยอะไรสักอย่าง ที่ท่าเรือนะครับ มา come on man เอาเวท <laughs> เวทมึงทำอะไรวะ เดี๋ยวเวทมึงแน่ใจเหรอมึงจะนั่งหลัง มึงชัวร์เหรอ skill การขับรถกูเทพ
They certainly don't
ทางลัดเวททางลัด
Anything? Anything different? Anything that might indicate something?
เกเวทมาเร็ว มาขึ้นรถเร็ว แม่งช้าอีกแล้ว แล้วมึงก็วิ่งดันรถอยู่นั่นแหละเนาะดาวรถอีกแล้ว <laughs> เอ้ามึงยังจะนั่งหลังอีกเหรอเวทมั่นใจเหรอ
So there's a private militia in the port.
Sugar! F word!
เยี่ยมเคนะครับแม่งเวทกูจะไม่ได้ตายเพราะลูกปืนนะครับอาจจะตายเพราะว่าการขับรถของผมนี่แหละ เคถึงแล้ว
Here comes the suit. I gotta check in.
Remember, Floyd, this could go real wrong
ฟอยมึงจะไปเช็คอินอะไรของมึง
real quick.
เคดูซิว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
That ain't a question. Get on it. Now.
แล้วทำไมกูต้องไปขึ้นรถคันนี้ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ เดี๋ยวขึ้นที่เดียวกับมึงเลยเหรอ เคขึ้นก็ขึ้นวะ
Get up. We gotta do this.
เหมือนรถขนตู้คอนเทนเนอร์
How about I run that prick over in this thing?
นะครับ อะไรวะ เนี่ย
I thought you wanted to scope the place. We don't get the containers, they're gonna check your card.
มันขับยังไงวะเนี่ย ยกขึ้นยกลงยกขึ้นแม่งเอ้ยขับยังไงวะเนี่ย 2 hour later
Hook it up.
โอเคแม่ง
That's it. Now we gotta bring it over to Bay F.
โอเคนะครับต้องเอาไป
I know why they call them handlers, because they handle like a dream.
ทิ้ง ไว้ที่ BF โอเคเสียเรียบร้อยแล้ว แล้วทำอะไรต่อ
If my work here is done, I'm going up the gantry.
โอเคตรงไหนในแมปเหลืองๆนั่นไง เครนเหรอผมต้องไปขับเครนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคขึ้นไปเลย ฮึบฮึบฮึบ ไปเลยไปเลยไปเลย โดด <laughs> แล้วมึงจะโดดลงมาทำไมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่โอเคโดดโดดเอาอีกแล้ว <laughs> เวียนกรรม เอาโดดขึ้นฮึบโอ้ย ชาตินี้มึงจะได้ขึ้นไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเค คราวนี้ไม่โดดนะครับห้ามโดดโดดปุ๊บแม่งเกาะแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างซะงั้น ฮึบฮึบฮึบขึ้นไปขึ้นไป
Hey,
แม่งอยู่สูง จังวะ
there ain't time to admire the view. I've been waiting on a crane driver nearly an hour.
เลิก บ่นกูกำลังจะไปทำให้นี่ แหละ
I'm not permitted to drive cranes, buddy.
โอเค
Hey, you need me to get your union rep up here right now?
โดดลงแม่งเลย เอ้ย เอ้ย
Sooner you get the cash, sooner we can get out of here.
<laughs> ไม่ตกเว้ย
This is on you.
โอเคนะครับ
I'm here.
รู้สึกว่า
What do I do?
แม่งทำไงวะเนี่ย โอ้ย เจออะไรแปลกๆอีกแล้ว Much later โอเคเรียบร้อยนะครับ แม่
Union thinks you'll get eye strain if you work any longer.
กว่าจะเสร็จโต แล้วไงต่อเนี่ยทีนี้
Have a break.
โอเค take a break ได้
Wow. I mean, this is some view, ain't it?
โอ้วิวสวยจัง เลยอ่ะ
I'm gonna take a couple shots for my boy.
ถ่ายเก็บเอาไว้ให้ลูกๆดูดีกว่านะครับ เอา <laughs> โอ้เวรกรรม อะไรของมึงนักหนาวะเนี่ยเทเวอร์ กูกดกระโดดไม่ได้เลย
How about this view, huh?
วิวตรงนี้ สวยจังเลยอ่ะ
I'm gonna take some photos for the kids.
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้เด็กที่บ้านดูนะครับ โอเค ต้องถ่ายรูปใช่ไหมขั้นแรกยกโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าโหมดกล้องถ่ายรูป ไม่อยากถ่ายอยากเซลฟี่อ่ะ เซลฟี่ยังไงวะ เซลฟี่ปุ่มข้างล่าง โอเค เซลฟี่ มุมไหนจะหล่อเทเวอร์ มุมนี้ไหม ไม่เอาอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง แม่งคอจะหักแล้วพอโอเค เอาละเก๊กเก๊กเก๊กทำหน้ารอๆหน่อย เออ นั่นแหละ <laughs> แม่งเลียปากด้วยนะครับโอเค เสร็จจ็อบแล้วก็ไปอีกแล้วแม่งเอ้ย <laughs> แม่งตกดียิบหายเลยเวรกรรม โอเคนะครับ คราวนี้ก็เป็นการขนส่ง ตู้คอนเทนเนอร์ รถธรรมดาว่าขับลำบากแล้วนะ ครับ
It's over on the other dock.
แม่งผมต้องขับรถพ่วงด้วย <laughs> มันจะเป็นยังไง
So they've been guarding one of them dry docks. We can take a look at it.
โอเคถึงแล้วนะครับ น่าจะเอามาไว้ตรงนี้แหละ เอาจอดลง เอ้ยเดี๋ยว ผ่านไปไม่ได้ ผ่านไปไม่ได้ ฟอร์มแจวพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับ Manifesto Manifesto บอกว่าให้มาส่งที่นี่ เดี๋ยว
Confused. The guy don't speak English.
บักนี้พูดอังกฤษไม่เป็นนะครับผม <laughs> เออเอาเข้าไป รู้สึกว่ามันจะโยนขี้ให้บักฟอยนะครับ แล้วก็ไปขโมยของมา ฟอย มึงก็รับกรรมไปนะ
Sorry, gonna have to go it alone.
โอเค กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ แต่รู้สึกว่าบักฟอยนี่อาจจะโดนยำเละเลย แล้วบักเวทนี่ก็ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรนะครับ เหมือนกับว่าให้ไปทำอะไรสกปรกสักอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจ โอ้โหโอเคโอ้อือหือ อือหื อ
What in the
กลิ่นอะไร เนี่ย
name of all things holy?
อือหือ
I tried to stop it,
โอ้โห
but it just kept
เวทมึงไปทำอะไรมา
coming,
มึงไปสูบซ่วมมาหรือไง
coming.
<laughs> There, there, Wade.
เนี่ย โอ
Look,
เคเวทมานี่มากอดกัน
you're just not cut out for honest work, all right?
หน่อย แม่งฟอร์มแจ๋วชิบหายเลยที่
Did you get what you needed?
โอ้ยจะอ้วกด้วยนะครับ
Yeah, more or less. Yeah, I just got to figure out a place.
วันเวลาก็ได้ผ่านไป แล้วไงต่อเอานั่งกดเอากดไม่ติด เวรกรรม จะเสร็จภารกิจไหมเนี่ย ยังไง ยังไงโอเค <laughs> mission pass นึกว่ามีอะไรให้ทำต่อนะครับแม่งระยะเวลากินไปยาวนานมากนะครับแม่กว่าจะจบภารกิจได้นะครับ ก็โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับ ถ้าผมคิดมุกออกหรือว่าผมอยากจะเล่นตัวที่เหลือยังไงเดี๋ยวจัดมาให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ บ๊ายบายสวัสดีครับเราเจอกันใหม่ตัวหน้านะครับ ไม่เป็นไรเอาพะโล้บอกว่าให้อยู่ในรถไง มาขึ้นรถมาเร็ว เอา <laughs> มึงไปไหนแม่งชนประตูรถผมเฉยเลยวันนี้ไปไหน เฮ้ยอย่าชนแล้วหนีสิ Come on man นี่มึงเป็นไงล่ะ เอา <laughs> ติดกับ